ความพ่ายแพ้ บางครั้งมันไม่ได้เกิดจากคุณภาพ แต่เกิดจากความล้าและรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนผลการแข่งขันทั้งเกม และนี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตเลือกจะพูดหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายที่ไวทาลิตี้สเตเดียมลิเวอร์พูลบุกมาแพ้บอร์นมัธ สามต่อ สอง จากประตูช่วงทดเวลาบาดเจ็บในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ความพ่ายแพ้นัดนี้ไม่เพียงทำให้หงส์แดงแพ้เป็นเกมแรกในรอบ สิบสี่ นัดหลังสุดจากทุกรายการ แต่ยังทำให้พวกเขาไม่ชนะในลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ ห้า เข้าไปแล้ว อย่างไรก็ตาม อาร์เน่อ สล็อตยืนยันชัดเจนว่า เขาไม่คิดตำหนินักเตะของตัวเอง เพราะสิ่งที่เห็นชัดเจนในสนาม คืออาการอ่อนล้าจากการกรำศึกอย่างต่อเนื่อง สล็อตมองว่าเกมนี้มันโหดร้ายเกินไปสำหรับทีมที่พยายามกลับมา โดยเฉพาะเมื่อลิเวอร์พูลตกเป็นฝ่ายตามหลัง สองต่อ ศูนย์ แต่ยังฮึดกลับมาไล่ตีตื้นได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะพังลงในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ กุนซือชาวดัชย้อนถึงจังหวะสำคัญว่าช่วง ห้าถึงสิบ นาทีแรกลิเวอร์พูลยังตั้งเกมไม่ได้ จากนั้นพวกเขาเริ่มเล่นได้ดี แต่กลับต้องเสีย สอง ประตู และยิ่งหนักเข้าไปอีก เมื่อทีมต้องเหลือผู้เล่นแค่ สิบ คน หลังโจโกเมสมีอาการบาดเจ็บ และต้องออกจากสนามชั่วคราว ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกให้วาตารุเอนโดลงมาแทน สล็อตเชื่อว่าหากสกอร์ขยับมาเป็น สอง ต่อ หนึ่ง ลิเวอร์พูลจะกลับเข้าสู่เกมได้เต็มตัว และในความเป็นจริง สิบ นาทีสุดท้ายเกมเปิดแลกกันอย่างเต็มที่ ทั้งสองทีมต่างมีโอกาส แต่สิ่งที่แตกต่างคือสภาพร่างกาย สล็อตยอมรับตรงๆว่านักเตะของเขาล้า เพราะทีมได้พักเพียงแค่ สอง วันในแต่ละเกม ลิเวอร์พูลเพิ่งลงเล่นกับมาร์เซย์ในเกมยุโรปเมื่อ สอง วันก่อนหน้านั้น และจาก สิบ เกมหลังสุด พวกเขาแทบใช้ผู้เล่นชุดเดิมลงสนามทั้งหมด ผลที่ตามมาคือพลังงานที่ค่อยๆ หมดลงในช่วงท้ายเกม สล็อตบอกว่าบอร์นมัธมีโอกาสดีกว่าใน สิบ นาทีสุดท้าย และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ประตูชัยจากลูกทุ่มไกล อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งประเด็นที่สล็อตไม่พอใจ คือการทดเวลาบาดเจ็บ เขามองว่า สี่ นาทีน้อยเกินไป เพราะในช่วงท้ายเกมมีทั้งการเปลี่ยนตัว การเช็ค วี เอ อาร์ และจังหวะหยุดเกมหลายครั้ง แต่ผู้ตัดสินกลับทดเวลาเพียง สี่ นาทีเท่านั้น สล็อตย้ำว่ามันไม่ใช่ข้ออ้างเรื่องการเสียประตู แต่เขาเชื่อว่า สี่ นาทีไม่สะท้อนภาพรวมของเกมช่วงท้าย สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลต้องรับผลลัพธ์อีกเกมที่หลุดมือไปในช่วงปลาย จากความล้า รายละเอียดเล็ก ๆ และช่วงเวลาที่ไม่เป็นใจ นี่คือบทเรียนราคาแพงในฤดูกาลที่ทุกแต้มมีความหมายมากกว่าที่เคยเป็นมา แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ